พี่มณีครับสะดวกไหมครับหรือว่าฝนตกหาดใหญ่
อ๋ออยู่ โอเค
ได้ค่ะได้ค่ะ
เชิญครับจากหาดใหญ่นะครับ
เชิญ ค่ะเชิญค่ะ
ได้ค่ะจาก
ขอโทษค่ะเมื่อกี้เข้า
หวานค่ะ เบาหวานแต่ก่อนนั้นก่อนที่จะมาใช้ X สามเก้า เบาหวานนี้ฉัน ก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกว่าค่ะตอนเบาหวานขึ้นนะคะ แล้วก็อยู่มาเพราะว่ามีอ่าได้มารู้จักกับไบวีฟเนี่ยแผ่น X สามเก้าเนี่ยได้ใช้แผ่น X สามเก้า ก็ติดมาก็ตอนนี้น่าจะสักสามเดือนได้แล้วแหละค่ะประมาณนั้นได้แล้วแล้วก็เบาหวานปิด ปกติ หนึ่งเดือนจะไปพบคุณหมอครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ต้องการจะอยากจะรู้ว่าไอ้เบาอ่าน้ำตาลเรานี่ลดลงมากน้อยแค่ไหนก็ตรวจทุกเดือนเลย เรื่อยตรวจมาทุกเดือนทุกเดือนจากที่ว่าสี่ร้อยกว่าตอนนี้ลงเหลือไม่ถึงร้อยแล้วค่ะ และที่น่าประทับใจมากเรื่องผมค่ะ ผมผมนี่ใจร่วงมากเลย พอจะพอติด X สามเก้า ผมก็ไม่ร่วงค่ะ ไอ้ที่เจ็บปวดตามร่างกายก็ดีขึ้น หายไปเลยหายไปเลยว่าลืมไปเลยว่าตัวเองเคยเจ็บ เข่าคืออะไรผิวพรรณอะไรดีไปหมดนั่งลงกับพื้นได้ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะดรเดมิดชีวิตที่ว่าแนะนำให้รู้จักสิ่งดีๆและต้องขอขอบคุณผู้แนะนำด้วยค่ะ คุณ บุญเรียนปั้นเขียงค่ะไม่นั้นดิฉันก็ไม่ได้รู้จักกับไลวีฟ ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะมันตอบโจทย์ได้จริงๆก็ขอแชร์แค่นี้นะคะ ฝนมันตก